โอเควัยรุ่นสวัสดีครับ นะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bell Ksr นะครับก็คือตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นกันว่า รถมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับถามว่ามันเปลี่ยนยังไงคือ คลิปที่แล้วนะผมไม่ได้ถ่ายให้ดูจริงๆนะครับเพราะว่า มันเวลาผมบีบมากๆคือผมอะที่ผมทำรถทรงแบบนี้นะผมจะรีบขึ้นกรุงเทพผมจะไปที่ภูทับเบิกนะครับกับกลุ่มวัยรุ่นอินโดนะครับผมก็คือ คลิปที่เพื่อนๆมาเห็นล่าสุดนะก็คือเพื่อนๆจะเห็นเป็นล้อแม็กเลยใช่ไหมก็คือตอนนั้นผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมให้ช่างอาร์มทำช่วงนั้นคือช่างอาร์มวุ่นวุ่นกับรถผมอย่างเดียวเลยนะประมาณ 4-5 วันนะครับช่างอาร์มไม่ได้ทำรถของใครเลยนะครับก็ หลักๆเลยคือคันนี้วันนั้นนะตอนที่ไปร้านของขี้ตองอ่ะนี่ที่ทำไอ้สแตนเลสตรงเนี้ยคือวันนั้นเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่ารถมันเป็นล้อแม็กมาแล้วใช่ไหมนะครับก็คือถึงเขาเนี่ยผมเลยว่า วันนี้อาจจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะบางคนเดี๋ยวบอกว่าไปใส่ล้อแม็กแล้ว ไม่บอกอีกหรือว่าแปลงยังไงอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูนะเพราะผมก็อยู่กับช่างอามทั้งคืนแต่ว่าเรื่องรายละเอียดผมก็อาจจะไม่ 100% นะเพราะว่าช่างอามเป็นคนทำหมดเลยนะผมมาดูกันดีกว่านะผมก็ดีมคันนี้คือเป็นดีม บอกก่อนนะครับคือดีมคันนี้เขาเรียกกันว่าดีมร้อยท้ายเป็ดนะครับไม่ใช่ดีมคุรุสภานะ ดีมคุรุสภาคือสีขาวเนี่ยผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะครับนี่ก็คือดีมคุรุสภาต้องสีแบบนี้เท่านั้นนะถ้าถามว่าแล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะก็มันต่างกันแค่สีอย่างเดียวนะครับตัวนี้จะเรียกกันว่าดีมท้ายเป็ดนะครับแต่ถ้าเรียกดีมท้ายเป็ดเด็กจะไม่รู้จักกันเพราะว่าดีมร้อยมันมีกันถึงกัน3รุ่นนะครับนี่ดีมแรกนะครับเรียกว่าดีมท้ายเป็ดหรือว่าดีมคุรุสภา2จะเรียกว่าดีมท้ายมน นะครับผม3ก็คือดีม X นะครับเพื่อนๆจะเรียกกันว่าดีม Excel นั่นแหละมันจะมีดีมทั้งหมด3รุ่นนะครับดีมร้อยตัวนี้จะเป็นดีมท้ายเป็ดนะครับอันดับแรกเลยแปลงล้อแม็กยังไงนะครับหนึ่งเลยต้องมี ปั๊มบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นกันว่า นี่คือนี่เพื่อนๆจะมาดูกันว่าตรงนี้จะเป็นปั๊มบน นะครับตัวนี้ถามว่าเป็นปั๊มของรุ่นไหนตัวนี้เป็นปั๊มของ เป็นปั๊มเทียมนะเป็นปั๊มย่อนะมันชื่อว่าปั๊มย่อคือเขาถามว่าเขาทำมาใส่กันพวกรถอะไรพวกนี้จะทำมาใส่พวกตระกูลดีมนะพวกดีม ซุปเปอร์คัพดีม125หรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็น รถดำหน้ามานะเขาทำมาใส่กัน ถามว่าแปลงเยอะไหม ตรงนี้รายละเอียดผมไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์เพราะว่าช่างอามเป็นคนจัดการหมดเลยเรื่องหูกระจกนะครับใส่กันเหมือนเดิมครบหมดนะครับช่างอามคือตัดหูกระจกออกเลยเอาตัดเลื่อยออกแล้วก็เชื่อมทำเกลียวใหม่หมดทุกอย่างนะตรงนี้ก็คือบอกช่างอามไปว่า ปาดไปเลยนับไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือยังไม่ใช่ของจริง นะก็ปาดนิดนึงเอานิดนึงแล้วกันไฟเลี้ยวถือว่ายังใช้ได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เอาแป๊บนึงเนี่ยเพื่อนๆจะดูเห็นไหมว่าบางคนจะคิดว่าพอทำอย่างนี้แล้วไฟเลี้ยวใช้ไม่ได้นะ มันจะใช้ได้แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม ไฟหรี่ก็ติดนะ แต่หลอดมันอาจจะช็อตนิดนึงนะครับเพราะว่า นี่เห็นไหม <laughs> มันต้องใช้ระบบสัมผัสนะครับมันจะแสบตาหน่อยไหมนี่ผมเพิ่งไปเปลี่ยนหลอดมานะครับนี่แหละมันจะ อยู่ประมาณนี้แต่มันใช้ได้เหมือนเดิมแล้วระบบมันเหมือนเดิมเลยนี่พ่อผมต่อเรียบร้อยนะครับผมหนึ่งเลยปั๊มบน ย่อเทียมตัวนี้ ประมาณ400 500ได้นะครับ400 500ได้นะครับตัวนี้ก็ใส่ปุ๊บ แล้วก็เราจะมีโยงสายโช้คอันเนี้ย เราใช้ชุดหน้าเป็นของเวฟ125นะครับอันนี้ผมถอดของเวฟ125บังลมมานะครับก็คือถอดมาทั้งโช้คเลยก็คือว่าไอ้โช้ค125ของบังลมอ่ะผมดึงออกมา ทั้งกระบอกทั้งแกนคือดึงออกมาเลยไม่ได้ถอดอะไรเลยนะครับไม่ได้ถอดไม่ได้อะไรเนี่ยแล้วก็มาใส่ดีมได้เลยนะครับแผงคอแกนเท่ากันแต่ ระยะของไอ้ ดีม100เนี่ยกับ125มันจะไม่เท่ากันนะครับของดีม100เนี่ยแคบมันจะแคบกว่าแผงคอแคบกว่านะครับถ้าถามว่าแม็กใส่ได้ไหมแม็กใส่ได้นะครับแต่เรื่องต้องมาแปลงถามว่าแปลงตรงไหนนี่นะครับ เพื่อนตรงนี้ต้องมาเจีย เราต้องมาเจียกระบอกนะครับเพราะว่า ไอเนี้ยมันจะกว้างกว่าของเวฟเราต้องเจียกระบอกแล้วก็เจียปั่นไม้อันนี้ปั่นไม้ใช้เป็นของ 110i ได้เลยนะครับแล้วส่วนบูทอันนี้ถามว่าบูทนี้ใช้ของอะไร บูทนี้ใช้ของเดิมดีม100นะครับใช้ของเดิมดีม100นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็พวกจานอะไรเนี่ย ใช้เป็นของ 110i ลงเลยแล้วก็ขาปั๊มก็คือชุดนี้เป็นของ 125บังลมหมดเลยนะครับขาปั๊มอะไรเนี่ยของมันหมดเลยนะครับก็รถมันจะได้ต่ำลงมาอีกประมาณสักประมาณเกือบนิ้วอะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะไอแกนโช้คตัวนี้มันจะสั้นกว่าดีม100นะครับล้อแม็กก็คือใส่ลงเลยนะครับก็แกนล้อใช้เป็นของเดิมดีม100นะครับใช้ของ125ไม่ได้ของ125มันจะล้นออกมาแบบนี้นะครับชุดหน้าจบไป นะครับแล้วก็นี่ สดๆร้อนๆเลยขี้ตองไทเทเนียมนะครับสแตนเลสนะจ๊ะนี่เห็นไหมเห็นรอยเชื่อมเลยอาร์กอน สวยๆเลยนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ยึดตะกร้าเหมือนเดิมตะกร้านี่ของใหม่นะของใหม่ยังมีเบิกอยู่แต่ว่ามันจะเอียงๆนิดนึงนะพอดีวันนั้นขี้ตวง ไม่ใช่ขี้ตวงไม่ได้คำนวณทีนะผมบอกลองว่าไม่ได้ใส่ตะกร้าไงแต่คิดไปคิดมาว่าใส่ดีกว่าแต่ว่ามันจะเยื้องๆนิดนึงนะแต่ไม่มีผลอะไรนะครับแล้วก็เอาลืมปิดกุญแจแล้วก็นี่มือคลัตช์อันนี้พ่อผมเป็นคนทำนะครับผมว่าในประเทศไทยไม่น่าจะมีใครทำนะที่แบบว่าทำแล้วแบบไม่ทะลุออกมาแบบเนี้ยมันนี่ใช้ได้ครบเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวบางคนคาใจอีกเอาเปิดให้ดู ไฟเลี้ยวซ้ายใช้ได้เหมือนเดิมนะครับไฟหรี่ เห็นไหมไฟหรี่ก็คือขึ้นเหมือนเดิมเลย นะครับปกติหมด นะครับอันนี้ก็คือพ่อจัดให้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้มันจะมีสายหม้อน้ำนะครับของขี้ตองที่ก็ต้องทำไว้ นะตัวนี้จะเป็นสแตนเลสตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะครับควัน นะทำแค่2เส้นผมให้น้องเขาทำแค่2เส้นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันรกนะครับไม่รกหรอกพื้นที่มันจำกัดด้วย นะครับอันนี้ยังไว้เดิมนะครับโครงอะไรนี่คือพ่อเป็นคนจัดการหมดนะครับแล้วก็ ส่วนท่อนะครับ ท่อนี้เป็นของ PX Cycle ทั้งระบบเลยนะครับ X Cycle นะครับแล้วก็ปลายเนี่ยผมสั่งมาจากภาคกลาง นะครับผมสั่งมาจากกระบอกแล้วที่เหลือ PX คือจัดให้หมดเลย นะพวกคอท่อพวกไส้อะไรเนี่ยพวกขายึดคือ PX ทำให้หมดเลยนะครับแล้วก็ฝั่งตรงนี้เราจะดูดสดกัน นะครับไม่มีอะไรมากแล้วก็โช้คหลัง เป็นของเดิม LED ผมซื้อต่อน้องมาปีที่แล้วตัวนี้500 บาทนะความสูงก็330เท่ากับของเดิมดีม100กับดีม Super Cub เท่ากันหมดเลย นะครับแล้วก็เพื่อนๆจะถามเรื่องล้อหลังแปลงอะไรบ้างใช่ไหมล้อหลังใส่ได้เลยครับแต่ว่า บูทเนี่ย ใช้บูทเดิมดีมใช้บูทเดิมล้อหน้าของดีมนะ ใช้อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าบูทหน้าเดิมดีมมันจะมี2ฝั่งนะครับนี่ใช้ของเดิมดีม100นะล้อหน้านะฝั่งล้อหน้านะโอเคจบนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ถ้าถามว่าใช้บูทไอ้ดุมสเตอร์เนี่ยใช้ของเดิมดีม100ได้ไหมได้นะครับแต่ว่ามันจะห่างนะครับอันนี้เป็นของเวฟ100เก่านะครับใส่ลงเลยแต่บูทดุมสเตอร์เราใช้ของมัน เราใช้ของดีมนะครับใช้ล็อกเบอร์24เหมือนเดิมแกนล้อใช้ของเดิม นะครับสเตอร์เป็น34 14 34 14 34นะครับหมุนล้อได้ มันจะหนักๆมันหน่อยนะหนักโซ่หนักล้อเนี่ยทุกอย่างเลยนะแล้วก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วนะผมแล้วก็เรื่อง เบาะ ควรจะถามกันว่าพี่ไปยังไงนะครับไอเบาะเนี่ย เบาะ Super Cub ตัวเนี้ยมันจะ หูเบาะเนี่ยมันจะแคบกว่าของเดิมดีม100นะครับเราเลยต้องมาเจียรู ของไอตัวเนี้ย เจียรูเข้าข้างในนะครับเพื่อให้เราใส่กับเบาะตัวนี้ลง แค่นี้จบเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับจบเลย เนี่ยไม่มีอะไรถามว่าปิดได้ไหมก็มันก็ได้แบบนี้เพราะว่า ของเดิม Super Cub เนี่ยมันจะทำมาล็อกใช่ไหมเราก็เปิดเนี้ยพี่เติมน้ำมันหน่อย อ่ะพี่ครับ พี่เติมน้ำมันหน่อย โอเคเปิดได้เลยเห็นไหมไม่ต้องเปิดเบาะเสียเวลานะครับแต่ก็เสี่ยงโดนการโดนแกล้งเหมือนกัน <laughs> นะครับแล้วก็ตะแกรงท้าย ตัวนี้ซื้อมาในเฟซ 1,000รวมส่ง นะครับผมถามว่าตรงรุ่นไหมตรงรุ่นครับ ยึดเข้ากับหูโช้คเดิม ของมันแล้วก็ท้ายนะครับตรงนี้ก็ง่ายๆเลยคือเอากันตกเดิมมาออก แล้วใส่เนี่ยลงเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเว้ามันหลบท้ายเป็ดด้วยนะครับ แข็งแรงนะถือว่าแข็งแรงนี่เดี๋ยวผมยกให้ดูนะ ยกให้ดู ไหม เนี่ยยกได้เลยแข็งแรงนะครับแข็งแรง ไม่รู้ว่าเหล็กแข็งแรงหรือผมแข็งแรง <laughs> หล่อเล่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ไปทะเบียนนะครับก็หาทั่วไปนะครับใส่ ให้มันตรงรูกับรูเดิมดีมแล้วกันประมาณนี้นะครับอันนี้ขอบคุณพี่เอ็กซ์ด้วยนะพี่เอ็กซ์ที่สปอนเซอร์ท่อนะครับใบนี้ นะครับทั้งค่าผ่าค่าคอนะครับแล้วก็ ขอบคุณขี้ตองด้วยนะครับที่สปอนเซอร์สาย นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณช่างอาร์มด้วยที่ทำให้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือพ่อของผมนี่แหละนะครับที่สร้างรถคันนี้ขึ้นมานะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าแต่ว่า เบาๆพอนะเพราะว่า เสียงกังวานแน่นอน อันนี้ยึดกระจกนะครับเดี๋ยวขี่เข้ากรุงเทพใช้แน่นอนนะครับเบาๆนะ มาเบิ้ลกันดีกว่า นิดเดียวพอนะ โอเค แค่นี้พอดีกว่าผมว่าดังแล้วเดี๋ยวเขาจะ อวยพรเราอีกนะก็ประมาณนี้นะผมก็รถมันก็สภาพไม่มีอะไรนี่ผมอยากนำเสนอชิ้นนี้เลยชิ้นหนึ่ง อันนี้พ่อไปได้ของใครมาไม่รู้นะครับ30 ปีแล้วนะตัวนี้ ติดรถมานะครับยังใหม่วิ่งวับวิบวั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 บเลยนะครับยังปกติเลยทุกอย่าง นะมันไม่มีอะไรเยอะนะครับบางคนยังถามว่ารถผมเป็นอะไรไม่ครับอันนี้บางคนมันเบี้ยว นะครับบางคนมันเบี้ยวนะแต่ล้อมันปกติ นะเดี๋ยวรอเพื่อนๆถามว่าผมจะเก็บสภาพไหม นะเดี๋ยวขอดูช่างขอชั่งน้ำหนักอีกทีนึงนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นี้ใส่ไว้เล่นๆนะครับถามว่าสำคัญไหมสำคัญครับ ของเดิมเวฟนะครับ ตัดออก แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยไม่ต้องยึดอะไรนะครับเนี่ยลงเลยนะครับก็บิดอ๋อเนี่ยต้องบิดไหม นะครับแล้วก็แฮนด์ก็เปลี่ยนมาแล้วด้วยนะครับอันนี้ดูแฮนด์ดูแฮนด์ นี่เห็นไหมแฮนด์ นะแฮนด์นี่คือของใหม่เลยนะเอาหลุดเลยนะแฮนด์เนี่ยของใหม่นะของใหม่ของใหม่นะรอบบอกแฮนด์ก็เป็นของเวฟนะปกติ นะผมก็เพื่อนๆคนไหนที่ข้องใจอะไรก็ ถามส่วนตัวผมมาแล้วกันเดี๋ยวผมตอบให้นะไม่ก็ถามทิ้งไว้ใน YouTube นี่แหละนะเดี๋ยวผมมาตอบให้เอาอะไรวะ นั่นแหละนะประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมพามาดูแล้ว บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ